สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับเฮาพ้อกันมื้อนี้ก็ชวนญาติพี่น้อง มาฝึกเพลงลูกทุ่งชื่อเพลงว่าสุดท้ายที่กรุงเทพครับ ศิลปินที่ร้องเอาไว้ก็คือ คุณสุนารีราชสีมานะครับผม เป็นเพลงที่ม่วนผู้ใดนำไปร้องก็ม่วนคือเก่าผมก็เลยหยิบยกขึ้นมาฝึกพิณเนาะครับ ว่าตัวโยกตัวโน้ตมันบ่ยากปานใดนะครับ มาเอามาเคียงสายกันเลยครับก่อนอื่น A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางล่า สายเทิงสายสามมีร่วมเป็นมีลามี ครับผม มาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ เริ่มท่อน intro นะครับผม ลามีลาใส่สายสองเป่าครับ ลามีซอนมีเลโด ลาซอนโดเลมี ซอนเขาใส่สายสามนะครับ ลาสายสองเป่า ซอนสายสาม ซอนกับโดนี่เขากดทับเลยครับ กดซอนทับโดเลย ลาซอนโด ครับเอาไหมครับแถวแรกครับ ลามีซอนมีเลโดลาซอนโดเลมี ครับต่อไปแถวสองครับ เลมีซอนมีเลโด เลมีเล เลมีซอนโทษครับเลมีซอนมีเลโด เลมีเล โดลาซอนโด ครับ ซอนสายสามคือเก่าเนาะครับเอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ ต่อไปเป็นแถวที่3ครับ ซอนลาโดลาโด มีมีมีเลโด มีมีมีเลเล โดลาซอนโด เอาไหมครับแถวที่3ครับมาที่นี่ เฮาเอา1 2 3มาต่อกันครับท่อนขึ้นหรือท่อนอินโทรนะครับ ครับ ต่อไป เป็นท่อนล่องนะครับบัดนี้เข้าท่อนล่อง แถวแรกครับ ซอนลาโดลาโดลาโดเลโดมีเลโดซอนสาย3ครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวที่2ครับ ซอนลาโดลาโด เลโดเลมีซอนมี ครับ ต่อไปเป็นแถวที่3ครับ ซอนซอนซอน สามเทือครับ ลาโดลาซอนมี ครับ เอา1 2 3ต่อกันครับ ทำไหมครับ ครับต่อไปแถวที่4ครับ เลเลโดเลมีซอนมี ครับต่อไปแถวที่5ครับ ซอนมีเลโดลาซอนโดเลมี ครับ เอา1 2 3 4 5มาต่อกันครับที่นี่ แถวที่ 5 ครับ ซอนมีเลโด ลาซอนโดเลมี ครับ ต่อไปเป็นแถวที่ 6 ครับ เลมีซอนมีเลโด เลมีเล โดลาซอนโด เอาแถว 6 ไหมครับ ครับ บัดที่นี่เฮาเอา 5 กับ 6 ต่อกันครับบัด ครับ ต่อไปแถวสุดท้ายครับ แถวที่ 7 ครับ ครับ ซอนลาโดลาโด ซอนสาย 3 ครับ มีมีมีเลโด มีมีมีเลเล โดลาซอนโด ครับ เฮามาทบทวนกัน แถวที่ 1 ฮอดแถวที่ 7 ท่อนร้องเนาะครับ กะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาก็เล่นวนกลับไปกลับมาครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจดเอา สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือ ให้เฮาฟังใน YouTube นะครับ เข้าไปฟังใน YouTube พิมพ์ว่าสุดท้ายที่กรุงเทพ เพลงชื่อเพลง เพลงสุดท้ายที่กรุงเทพนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งนะครับ คันเฮาฟังดูๆ จนได้สำเนียงครับ ร้องตามนำได้แฮ่งดี แล้วเฮามาฝึกมันสิไปง่าย มา เฮามาทบทวนอีกเทื่อหนึ่งตั้งแต่ท่อนขึ้นเลยเนาะครับ เอาอีกรอบนึงครับ ไม่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เฮาแคปหน้าจอ แล้วจดเอาครับ สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือผมเว้าให้ฟังแล้วครับเฮาเข้าไปฟัง ฟังดูๆครับ สุดท้ายที่กรุงเทพม่วนมากๆนะครับ ผู้ใดนำไปลองกับม่วนครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง สำหรับ วิดีโอของผมนะครับสิฝึกหลายกว่านี้ได้บ่ ตอบว่าได้นะครับ วิดีโอของผมสิมีอยู่ประมาณ300ถึง400วิดีโอ ให้เฮาเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศน์ศรีวัฒนานะครับ ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ เข้า YouTube ชื่อสุทัศน์ศรีวัฒนาครับ แล้วสิขึ้นวิดีโอของย่องขึ้นมาเฮาปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิง เฮาสามารถเลือกฝึกเอา ตามลายที่เหมาะสมลายที่มักลายที่ชอบ มีตัวโน้ตให้ฝึกพร้อมนะครับ สำหรับ ผู้บ่ทันได้เป็นพิณหมายถึงว่ามีพิณแล้วดีดพิณบ่ทันได้เป็นก็เข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น ครับของผมครับสุทัศน์ศรีวัฒนาเป็นหลายคนแล้วนะครับ เข้าไป หลังจากที่เบิ่ง วิดีโอผมแล้วนะครับ ถ้าถูกใจหรือใช่ละว่าซั่นครับกดเป็นขวัญกำลังใจให้นำกดไลค์ครับ บัดที่นี่การกดไลค์นี่คือกดให้ถูกใจนะครับ เป็นขวัญกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วการกดติดตาม กดติดตามให้นำแน่ เพียงแค่ว่ากดติดตาม การกดติดตามที่มีประโยชน์ ตรงที่ว่าถ้า วิดีโอชุดต่อไปมากก็สิมาขึ้นโทรศัพท์ของท่านเลย โดยบ่ต้องไปค้นหายากนี่คือข้อดีของการกดติดตาม บัดที่นี่การแชร์ ก็หมายถึงว่าเฮาอยากให้ผู้อื่นฝึกนำเฮา ผู้เพิ่นบ่อยู่ใกล้เฮาหากแต่ว่าเฮารู้จัก message รู้จักไอ้ LINE เพิ่นเฮาก็แชร์ไปให้หมู่ให้พวกฝึกนำเป็นการ มอบโอกาส บอกง่ายๆว่าแบ่งปันความรู้ให้กันครับ นี่แหละครับคำว่าเพื่อนร่วมทาง เฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย คิดแต่ว่าผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเนี่ย เพื่อนร่วมทาง เอาตัวโน้ตมาชวนพี่น้องฝึกนิ้ว บ่ให้นิ้วเหงาครับ พิณ พิณนี่ก็คือฝึกนิ้วครับ ฝึกนิ้วก็คือฝึกโน้ตครับ นิ้วไปคมหม่องใดก็นั่นแหละครับ เป็นตัวโน้ต เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ นั่นคือการฝึกซ้อมของเฮา บ่ให้มือเหงา มีพิณ จับขึ้นมาดีดเลยครับ บ่ผิด เฮ็ดจั่งใดก็บ่ผิด สำคัญว่ามันสิม่วนน้อยหรือม่วนหลายเท่านั้น กับอีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญก็ เฮาจับพิณขึ้นมาก็ให้เฮาเข่งให้มันถืก มีลามีครับ มีลามี มันก็เป็นเหล้าขวดหนึ่ง เหล้าขวดหนึ่งนะครับผม คันเฮาเข่งถืก มันก็เป็นตาเล่น เป็นตาฝึกครับ คันเข่งบ่ถืกก็บ่เป็นตาฝึก บ่เป็นตาเล่นนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ บ่มีหยังเสียหาย ดีดไปเลยครับ บ่มีผิด ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นบอกไว้ว่าดีดเข้าไป ให้ดีดดุๆ พิณเฮา คันเฮาบ่ดีดดุ เอาห้อยไว้ฝาซื่อๆ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เป็นครับ เอามาดีดเลย สิ่งสำคัญก็คือผมว่ามาหั่นล่ะ เข่งให้มันถืก แล้วก็มาดีด ดีดไปเลย ตามครูบาอาจารย์หลายๆ ท่านเพิ่นสอนไว้ครับ ดีดมื้อละเล็กละน้อย เอามาจอดมาต่อกัน ได้เทื่อละแถว คือวิดีโอของผมนี่ หัดเทื่อละแถว เฮาก็เอามาต่อกัน มันก็ยาวไปครับ เฮาต้องมีวันเริ่มต้นกับมีวันจบคือกันเนาะครับเนาะ อันบ่เริ่มต้นมันก็บ่จบเบิ่นดอก เล่นเพลงก็ได้ อันใดก็คือกันครับ ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางครับผม โชคดีครับ